สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนยังไม่เบื่อกันจ้า โอเคทุกคนก่อนจะไปรีวิวบ้าน เราก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านอีกแล้ว งั้นเราก็ใส่ ID ตามแอดมินเลยนะจ๊ะ โอเค กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปเดินได้นะจ๊ะ แอดมินขอกดโอเคก็แล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีจ้า ตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะ รอให้มันเต็มก่อน ถ้ามันเต็มแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยนะคะ โอเคว้าวบ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะคะ อยู่ประมาณ100 เมตร แต่วันนี้แอดมินขออนุญาตไม่เดินไปดีกว่า เราจะบินไปเนาะ จะได้ถึงไวๆจ้า โอเค ก่อนจะไปเราก็ต้องขึ้นให้สูงๆก่อน เราจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคน โอ้โห บ้านไม้ของเราน่าจะอยู่แบบติดกับถนนใหญ่แน่ๆเลย งั้นก็ไปกับแอดมินเลยจ้า ว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไง ใช่แล้ว โอ้โห บ้านอะไรทำไมน่ารักขนาดนี้นะจ๊ะ โอ้โห บ้านของเราติดกับถนนใหญ่อีกแล้ว แอดมินเข้าไปดูหน้าบ้านก่อนว้าว หน้าบ้านของเราน่ารักมากๆเลย บ้านอะไรอ่ะ มันคล้ายๆแบบบ้านสไตล์ฝรั่งเศสนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อน โอเค ลงแล้วนะคะ โอ้ ลงติดถนนด้วยดีนะรถไม่ชนตายห่าก่อนจะไปรีวิวบ้านนะจ๊ะ โอเค อันนี้หน้าบ้านของเรา หน้าบ้านของเราก็ไม่มีอะไรเนาะ น่าจะปลูกดอกไม้เพิ่มนิดๆหน่อย โอเค ได้ประมาณนี้ก็ว่าเลิศที่สุดแล้วงั้นแอดมินก็พาทุกคนไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า ว่าข้างในบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวทุกคนแอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะ เข้ามาข้างในก็เจอโต๊ะครับแขกของเราทุกคนก็สามารถนั่งได้ แล้วเขาก็มีปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆเหมือนกันจ้า ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวของเรานะคะ โอ้โห ห้องครัวของเราน่ารักมากๆเลย ดูสิมีกาน้ำร้อนแล้วก็มีอ่างล้างจานด้วยนะจ๊ะ แอดมินขอดูตู้เย็นนิดนึงก่อนว้าว ตู้เย็นของเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โห ว่างเปล่าจ้ะบ้านใหญ่มากๆ แต่ตู้เย็นไม่มีอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวนะคะทุกคน สามารถนั่งทานข้าวได้หลายหลายคนเลยจ้า โอเค โอเคทุกคน ชั้นล่างของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนขึ้นไปสวรรค์ดีกว่า โอ้ขอโทษค่ะ ขึ้นไปชั้นสองนั่นเองค่ะ งั้นเราก็ตามแอดมินมาเลยจ้าทุกคน โอเค แอดมินก็มาถึงชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นสองของเราก็เจอไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไร เปียโนนะคะทุกคนสามารถเล่นเพลงได้โอเค โอเคเล่นเพลงแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวแอดมินเข้าไปรีวิวห้องน้ำดีกว่าในห้องน้ำแน่ๆเลย อ๋อใช่แล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวแอดมินเข้าไปอาบน้ำนิดนึงก่อนโอ้ยน้ำเขาเย็นสบายมากๆเลยโอ้โหกระจกเขาก็ใหญ่นะคะโอ้มีที่ระบายทุกข์ด้วยแอดมินเขานั่งระบายทุกข์ก่อนนะคะเพราะว่าเก็บไว้มานานแล้วจ้า โอเคพอแล้วห้องน้ำของเราก็มีประมาณนี้นะจ้าตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละโอ้โหห้องน้ำของเราก็สามารถชมวิวได้เพราะว่ามันเป็นกระจกนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อจ้าโอ้โหทุกคนบ้านของเรามีทั้งหมด3ชั้นนะคะเดี๋ยวแอดมินก็รีวิวชั้น2ให้เรียบร้อยก่อนค่ะโอ้มีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยโอ้โหมีทั้งหมด3อันนะคะนี่น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าของเราโอเคเดี๋ยวแอดมินขอดูห้องนี้ก่อน ว้าวทุกคนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะน่ารักมากๆเลยนอนแล้วรู้สึกว่าเตียงของเขานิ่มนอนแล้วสบายตัวไม่เจ็บตัวนะจ๊ะโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อนะคะโอเคงั้นแอดมินก็พาทุกคนไปดูชั้น3กันแล้วกันเนาะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า โอเคทุกคนแอดมินถึงสวรรค์แล้วนะจ๊ะไม่ใช่จ้าชั้น3ค่ะ ว้าวชั้น3ของเราก็มีโต๊ะทำงานแล้วก็ซ้อมร้องเพลงด้วยนะคะโอ้โหน่าจะเป็นแบบที่ทำงานซ้อมร้องเพลงแน่ๆเลยจ้า ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งเรียนหรือว่านั่งกินข้าวก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยจ้าอันนี้น่าจะเป็นระเบียงหน้าบ้านของเรานะคะมีดอกไม้ด้วยโอ้โหน่ารักสุดๆเลยจ้า โอ้ยอากาศดีที่สุดเลยเย็นชื่นใจจ้าโอเคเดี๋ยวแอดมินไปดูที่อื่นก่อนตรงนี้ก็มีโต๊ะรับแขกเหมือนกันนะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้หรือว่าถ้าไม่นั่งก็สามารถนั่งดูทีวีได้นะคะทุกคนก็ชั้น3ของเราก็มีระเบียงหลังบ้านด้วยระเบียงหลังบ้านของเราก็สามารถนั่งได้นี่ไงโต๊ะนั่งของเขาสามารถนั่งแบบจิบกาแฟถ้าไม่อยากนั่งนั่งต่อข้างหน้าบ้านเราก็สามารถนั่งหลังบ้านได้จ้า โอเคทุกคนชั้น3ของเราก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวแมนจะพาทุกคนลงไปชั้น3ขอโทษจ้าลงไปชั้น2แล้วก็ชั้นที่1ดีกว่างั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า เราจะได้แบบไปรีวิวอีกรอบนะคะทุกคนเพื่อแบบตรงไหนที่แอดมินยังไม่ได้รีวิวแอดมินจะได้รีวิวให้ทุกคนดูนะคะโอเคตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้น2แล้วนะคะทุกคนชั้น2ก็มีประมาณนี้แหละตามที่ทุกคนเห็นนะคะมีห้องนอนห้องอาบน้ำแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีที่เล่นเพลงด้วยจ้าโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ลงไปชั้นต่อไปดีกว่าจ้ะ โอเคแอดมินก็ถึงแล้วนะคะชั้นล่างของเราชั้นล่างของเราแอดมินชอบที่สุดเลยเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็มีห้องนอนแล้วก็มีโต๊ะรับแข แล้วก็มีห้องครัวนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลยที่สำคัญมีโต๊ะนั่งทานข้าวด้วยโต๊ะนั่งทานข้าวของเราก็ดูน่ารักมากๆเลย พื้นที่กว้างทุกคนก็สามารถเอา ID ลองไปเดินได้นะจ๊ะแอดมินก็ออกไปข้างนอกดีกว่า ส่วนหน้าบ้านของเราก็ติดกับถนนใหญ่สามารถเดินทางได้ง่ายสะดวกค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า